กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวนั่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตกการตกงานเนาะ ช่วงนี้ก็ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้พี่น้อง อยู่หลังบ้านคือเก่า แซ่บๆ เนาะ มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ สู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ นี่ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ใส่กับไก่ย่างนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีน้องชายเนาะ เพิ่นมากินนำ แซ่บนี่แหละ คนอยู่เดียวพี่น้องเอ้ย ฮักแพงเด้อคือเก่าเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ เพิ่นว่านี่ จัดหม้อหนึ่งเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ เลยเนาะแมท
ครับผม
เฮ้ย เฮ็ดจังได๋วะบัดนี้ มา ตักก่อน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย แม่จับซอยหน่อย เทเลยโว้ย ต่ำๆ เนี่ย เทเลย ซัดเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ใส่กับน้องชายสองคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แซ่บๆ เลยเนาะ บรรยากาศทางหลังบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ลุยเลยบัดนี้ อะไรห่างหิวข้าวแล้วพี่น้อง จัดเลย เอาแซ่บๆ เลย เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ หลังจากที่หายหน้าหายตาไป ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเด้อพี่น้องคนใดที่เข้ามาติดตามรับชมเฮานั่นเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆ เนาะ ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องทั้งหลายเนาะ ที่หายหน้าหายตาบ่ได้ถ่ายคลิปดนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้จักพักแล้ว ยากเวียกยากงานหลายเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกินแล้ว ลุยเลยบัดนี้เฮา แซ่บๆ นี่ตำบักหุ่งนำพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ เลย กินกับน้องชายคือเก่ามื้อนี้ ใส่เลยแม่ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เข้าท่าพี่น้อง แซ่บอยู่ เป็นไง แซ่บบ่
ครับผม
บรรยากาศทางหลังพี่น้อง คักบ่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่า ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ แกงหน่อไม้ถาดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ใส่สองคน หมดบ่หมดก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มา เข้าท่า ขอบคุณเนาะ โอ้ย ตอนหน่อไม้เพิ่นกะพี่น้องเอ้ย <laughs> ตำบักหุ่งไป แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งปิ้งไก่ โอ้ เออ ทอดไก่ ทอดไก่ เข้าท่าอยู่เนาะ ลมเย็นว่อยๆ พี่น้องเอ้ย เข้าบรรยากาศคัก กินแล้วก็นอน <laughs> คือสิบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาเลยแม่เอ้ย จดคำใหญ่ๆ ดูเลย พาดคำใหญ่ๆ ดูนะ สุดยอดพี่น้อง ไก่ทอดกรอบพี่น้องเห็นบ่ เน้นๆ เลย แซ่บเนาะ ไปถ่ายคลิปมาโดนแล้วพี่น้อง เป็นเดือนแล้วบ่เนี่ย ชัดเจนมันวะ ขอบคุณ ขอบคุณ เคยกินบ่ ตอนนี้ก็ยังสิบ่หมดแล้วเนาะแม่ ข้าวปุ้นมาแต่ไส เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ถ่ายแต่อันนี้แหละเนาะ โยนจะเลย คำใหญ่ๆ เลย โยนจะคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เลยว่ะ
เอาใส่เลยเดี๋ยว
ใส่เลย คำใหญ่เลย
มันฮ้อนเลย มันฮ้อนอยู่น้ำแน่ว่าลวกลิ้น
ไก่ทอดพี่น้องเอ้ย ไก่ทอดกรอบ ตำซั่วเนาะแม่ ครับ
น้ำตำบักหุ่งกินเบิดนะ
ยังวะ ลมวอยๆ พี่น้องเอ้ย กำลังคัก บรรยากาศเย็นๆ เนาะ ถ้าเว้าบ่ม่วนบ่หยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก่อนเนาะพี่น้อง มีพี่น้องมันเข้ามาคอมเมนต์ว่าบ่าวนั่นเว้าไวไปเนาะ อันนี้ก็สิพยายามลดลงจักหน่อยพี่น้อง พยายามเว้าช้าๆ เนาะ ฟังนำก็บ่ทันเพิ่นว่า <laughs> นี่ ไก่ทอด ทอดเองเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลย มาแล้วพี่น้อง ข้าวเป็นจานเมื่อละ
ดูข้างหลังนะด้วยค่ะ ข้างหลัง
พอแล้วพอแล้วอิ่มแล้ว โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กูมีอย่างไรเนาะ <coughs> พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้แซ่บเนาะ ไปแล้วพี่น้อง